อืมเทลงไปบ้าเป็นจะเผ็ดแท้ นี่ อันนี้พริกเผา สีสันน่ากินคัก มาหิว หิวคัก อืม เขียวเหนียวสับพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับโออีกแล้วกับปะไปเลาะมาพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวเปียกกันนี้ข้าวเปียกเส้นเฮา โอ้ยต่วยโอ้ยต่วยพี่จะแซ่บคักพาเบิ่งเด้อมันสิมีอันกระดูกน้ำพี่น้องนี่ มีตอน ไปซื้อเพิ่นมาสี่สิบบาทนี่ มากินข้าวซุ่มกันพี่น้องมื้อนี้วันเลขออก อืม ปรุงก้อนปรุงก้อนแซ่บๆนัวๆอืมเทลงไปบ้าเป็นจะเผ็ดแท้ นี่ อันนี้พริกเผา สีสันน่ากินคัก มาเด้อพี่น้องมื้อนี้ผู้ใดได้เลขตัวใดแน่ ผู้ใดเบิ่งมาเบิ่งคลิปขอให้ถือถือเลขรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าอืมหาลุ้นเลขกันมื้อแลงเฮา แต่ว่าเฮาต้องลองท้องด้วยข้าวเปียกเปียกเส้นเด้อจ้าพี่น้อง กินเส้นอีกแล้วมื้อนี้สาวกเส้นจ้า มาหิวหิวคัก อืม อืม พี่เลือด
ออกมาสามตัวตรงที่ว่าเป็นเจ้าแม่สิบ่
อืม กระดูกกระดูก เขียวเหนียวสับพี่น้อง อืม
อ้าเสียงแห
อืม แซ่บไปเลยอะไม่ได้ตัว ข้าวเช้าพี่น้องหิว
บ่ได้กินข้าวมาแต่เมื่อคืนนี่บ่
บ่ เมื่อคืนมันมีข้าวกิน
อืมบ่
แซ่บ สิเบิดบ่เนาะพี่น้องมาลุ้นกัน มันกล่องแซ่บมันก็ต้องเบิดอยู่แล้วแม่นบ่ อืม พี่น้องพากันได้หยังกินเช้า กินสวย มาสดข้าวเปียกกัน เดี๋ยว ถ้วยบักใหญ่ อืม แซ่บ เดี๋ยวอัน เดี๋ยวมื้อหน้าสิเฮ็ดอัน บักม่วงน้ำปลาหวานสู่กินพี่น้อง หน้าบักม่วงนี่เราต้องกินกินได้ซุมื้อนะบักม่วงนะ บ่ได้กินของส้มโดนละ อืม จวด มันมีกระดูกหลายๆ แซ่บพี่น้องมาเด้อ ข้าวเปียกหนองคาย อืม อยู่หนองคายฝนตกพี่น้องอยู่บ้านพี่น้องฝนตกบ่ช่วงนี้ มื้อเช้านี่ฝนตกแห้งแห้งฟ้าฮ้องนำพอสวยมาฮ้อนนี่บัดนี้แดดออก หลายฤดูคัก อืม
น้ำปลาร้าก็อร่อยเนาะ
อืม
กินหมกม่วงก็น่า
แม่น
เนาะ
ตั้งแจ่วน้ำปลาร้าเนาะอืม
ใส่หอมหลายๆเลย
แม่น จัดไป
กินน้ำบ่
จวด
กินน้ำต้องกินหลายๆคน
กระดูก มื้อนี้สี่โมงแลงเจอกันพี่น้อง ลุ้นกันลุ้นกัน อยากได้ถืออยากถือรางวัลที่หนึ่งเด้เนาะ คือสิม่วนเนาะ อืม อืมครับ อืม แซ่บดูดนิ้ว อื้อหือแซ่บครับพี่น้อง อืม หิวข้าวคัก เพีย อืม มื้อนี้บ่ได้ไปเลาะไสพี่น้องอยู่บ้าน ฝนตก หารุ่นหารุ่นรางวัลที่หนึ่ง
ต้องบ่ได้ซื้อลอตเตอรี่
อืม ฝันบ่พี่น้องพากันฝันบ่ อืม งวดนี้มักห้า สิเบิดละสิเบิดละ อืม แซ่บคัก หรือว่าหิววะ ถ้าหิวมากินของแซ่บๆนี่โอ้พี่น้อง
ก็ญ้องร้านเพิ่นนำแหน่ เพิ่นก็เฮ็ดแซ่บหั้นล่ะ
อืม แซ่บอยู่แซ่บอยู่ ยามใดก็กินแต่ร้านนี้ล่ะ อยู่ริมโขงเด้อพี่น้อง มีอยู่ร้านเดียว เครื่องแน่นๆก๋วยเตี๋ยวเจ๊หยังวะ เอ้ยเออก๋วยเตี๋ยวซะอันข้าวเปียกชื่อร้านหยังบุ
เลาชื่อ เลาชื่อนุช
ติ๋ม
บ่แม่น เลาชื่อนุชแหม
อืม จะเป็นร้านไหนบุแต่ว่าอยู่แถวป่าพร้าวป่าหลวง คนหลายพี่น้อง ต่อคิวปุ่นนะ หมอพวกไง อืม แซ่บอีหลี
ป๊าด มันกินเบิดอีหลีอะ
มันแซ่บเด้หรือว่าเราหิวบุ อืม ยอด เบิร์ดเลยพี่น้อง
ฉันว่าฉันจะสั่งแค่อันนี้อยู่เดะ
อืม
ไปสั่ง
มันนัวมันนัวข้าวปรุง รสตามใจชอบ <coughs> อืม สุดยอด บ่เบิดบ่เศร้า มีอีกบ่หันนะ จวดคัก มักสดน้ำพี่น้อง ฮ้อนๆลองข้อดี แซ่บๆพี่น้อง ปาดเหงื่อแตกเพราะว่ามันมันเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนพี่น้องเป็นไงข้าวเปียกมื้อนี้เนาะง่ายๆ กินข้าวเช้าซุ่มกันนี่ บ่กล้าอันหูเบิดย่านพี่น้องกันว่าให้ <laughs> มันแซ่บนะแม่โอเคมื้อนี้พอกันซ้ำนี้เนาะ มื้อหน้าพอกันใหม่กับเมนูเส้นๆเดี๋ยวมื้อนี้ทายแนวกินแซ่บๆตอนบ่ายนี่ก็สิเห็นบักม่วงอีกต้นนึง เดี๋ยวแต่งแจ่วน้ำปลาหวานใส่น้ำปลาร้าอุ้ยมาซุ่มกันนะพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมปะไปเลาะเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนที่มาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ถูกหวยรวยทรัพย์ไปนำกันรวยๆเฮงปังๆเด้อพี่น้องร้อยที่หนึ่งโลดโอเค อ่า ไปแล้วจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเพจปะไปเลาะใน YouTube กับ Facebook ด้วยจ้าเป็นกำลังใจให้โอมเฮ็ดคลิปม้วนๆมาซุ่มกันมื้อหน้ามาซุ่มกันไหมเดี๋ยวมื้อหน้าพาไปเลาะ เดี๋ยวมื้อหน้าพอกันไหมพี่น้องไปแล้วสวัสดีจ้าบ๊ายบาย